น้ำมีสี อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นน้ำที่มาจากร่างกายเรานะ เป็นน้ำสีชา ก็คือน้ำชา มายังไง นี่ก็มาจากนี่ มาจากนี่ ใส่ใบชาลงไป อันนี้เป็น เรียกว่ากระบอกใส่ชาร้อน ชงชาร้อนดื่มเอง แต่ว่าที่จริงแล้วก็เก็บความร้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ชั่วโมงนี้มีอย่างเงี้ยก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน ใส่ชาไป แล้วก็เทน้ำร้อนลงไป ให้น้ำมันแช่ใบชา มันก็ออกเป็นสีอย่างนั้นได้ อันนี้ใช้มันผ่านมาแล้วสักกี่ชั่วโมงล่ะ อันนี้มันจะบ่าย 2แล้วนะ ก็เป็นเวลา 3-4 ชั่วโมงนี่ชาก็แค่อุ่นๆ ไม่ได้ร้อน แต่ก็พอดื่มได้แหละนะ ชานี่เป็นที่นิยมของคนทั้งโลกแหละ โดยเฉพาะชาวจีน ต้องดื่มน้ำชา ชามันช่วยอะไรล่ะ สรรพคุณเขาก็คือรักษาโรคกับกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบแบบเฉียบพลัน มันมีพลังเย็นชา วิธีรักษานี่ใช้ชาใบชาร่วมกับขิงแห้งได้นะ ขิงนี่ยังผสมกับได้หลายๆอย่างเลย ผสมกับชาผสมกับส้มเขียวหวานก็รักษาโรค นี่เอาขิงมาผสม บดเป็นผงและชงกับน้ำอุ่น รับประทานวันละ 3 ครั้ง ก็รักษาโรคกระเพาะอาหาร และลำไส้อักเสบแบบเฉียบพลันได้ วิธีการใช้ชามารักษาโรคงูสวัดก็คือใช้ใบชาแห้ง 3 ช้อนชา บดใบชาเป็นผงละลายในน้ำชาเข้มข้น ใช้ทาตรงบริเวณที่เป็นงูสวัดวันละ 2 ถึง 3 ครั้ง นี่ บดอันนี้ถ้ารักษางูสวัดก็คือใช้ทา ใช้บดแล้วเอามาทาเหมือนโปะเหมือนพอกสมุนไพรอย่างนั้นนะ แล้วถ้าชาเอามาทำ เอามา ทำเป็นชาเข้มข้นก็ได้นะโดยการ ใช้ใบเนี่ยมาต้มให้เดือดโดยใช้ไฟอ่อนๆในต้มไปเคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็จะใช้ เป็นชาเข้มข้น จะรับประทาน โดยผสมกับน้ำร้อน ลงในกาที่ใส่ใบชาก็ได้มันก็จะได้สูตรเข้มข้นแต่อันนี้อย่างนี้ก็เข้มข้นแล้ว ชามันมีหลายเกรด อันนี้ก็เกรดสูงหน่อยเวลา รับประทานมันจะมีรส ขม ขม แต่มันหอมผสมหอมด้วย ดื่มชามันก็อร่อยได้นะ